โอเค พี่ตัง
Murder น่าจะหนุกเว้ย
เออเออ
พี่ตังไม่
เออ
เรียบร้อยพี่ตังพูด
ครับครับ
สวัสดีครับพี่ตังพี่ตังกลับมาแล้ว
ได้แล้ว
Oh my god <laughs>
ป้อง
ครับ
เอาเงินที่คืนมาด้วย
ยังไงอะพี่ ผมยืมตังค์พี่ตอนไหน ผมยืมผมยืมตอนไหน
<laughs>
พี่ตังผมยืมตอนไหน ผมยืมตอนไหน คนที่เล่นอยู่ก็รอเล่นให้จบก็ได้ ไปไปไปเรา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  เอ้ยขอบคุณโดเนทครับ ฮะ มาไม่รู้เรื่อง พี่ตาผมยืมตอนไหน ผมยืมตอนไหน
เออก็โดนเน็ตให้ตอนนั้นนะเขา
ป้องก็ยืมยี่สิบบาทเราอะ เออ ป้องแล้วนายยืมเงินเราด้วยยี่สิบบาทพวกเราคือเหยื่อใช่ไหม
เกลียดโดนยืมตังค์
ตังผมเห็นคลิปพี่ตังแล้วอะ
ป้องเป็นป้องเป็นป้องเป็นชัวร์
นี่ว่าทวงนี่ว่าทวง
ผมเห็นคลิป ผมมาผมมาผมเห็นคลิปพี่ตังแล้วอะคลิปไอ้ไอ้นั่นแหละไอ้ไอ้
เขา อะไร
<chuckles> ไอ้เก๋อะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยหมั่นไส้พี่ตังว่ะเห็นในคลิปแล้วมันหมั่นไส้ว่ะ
ป้องเป็นชัวร์เลย
ไส้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
ยิงทิ้งเลย ยิงทิ้งเลยนะยิงทิ้งเลยยิงทิ้งเลยยิงพี่ตังทิ้งก่อน
ยิงเลยยิงเลย ใครเป็นเข้ามาก่อน
อะไรอะไร
เฮ้ยห้าเจ็ดห้าเจ็ดแหม่ดันดีนะดีนะดีนะ
เฮ้ย
เอ้ยยิงป้อง
แล้วแต่ดิ
เอ้ยเขาพูดอย่างนี้หมั่นไส้ป้องมากกว่าพี่ตังอีกไปยิงป้องเร็ว
อ้าวไปไป
หาป้อง
ดีนะ
ไปไป
ป้องอยู่ไหนป้องอยู่ไหนป้องอยู่ไหนบอกมา
ดีนะ
ห้องครับ
ป้องอยู่ไหนหาป้องเลยทุกคน
อ้าวมัน
โอ้ย
ไม่อยู่แล้วไปแล้วไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว อยู่ไหนใจ
วัดกระโดดไม่ได้
ในใจ
ไปละ โดดรัวเลย
เจอป้องแล้วนั่นป้องหรือเปล่าวะเอ็กโฟนู
มองอยู่ไหน
ไม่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 
เทคโฟน
รู้สึกไม่ปลอดภัยว่ะ
สรุป
ทำไมมันมีแต่คนไล่ตามผ้าคลุมมา สงสัยผ้าคลุมมันเด่งเกินต้องต้องถอดออก
พูดมาได้เองสวย
โอ้พี่ตังอะไรอ่ะพี่ตังไม่ตก
ครับ อะไร
ไม่ตกเหมือนตอนนั้นน่ะไม่ตกเหมือนในคลิปอ่ะ
ไม่ตกหรอกนะ
ทำไมพี่ตังอย่างนั้น <chuckles>
โอ้
เอ้ยเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยิง
เจดีมีสปอตเต็ดหมด
อ้าว
<laughs> ยิงป้องตาย
ดิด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 
ยิงป้องตายแล้วยิงป้องตายแล้วทุกคน
อ้าว
ทุกคนทุกคนมานี่ทุก
<laughs>
โอ้ย
คนมีย่อ
เอาพี่ตังตาย <laughs> ตายตายสาม
โอ้ย
ยี่สิบสี่ hour ยี่สิบสี่
แล้ว
hour พีคลิกอัพ ที เอสพีคลิกอัพที
เฮ้ยใจเย็นดิ
เอสพีทีพีคลิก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 เลยพีคลิกเลยเรายอมไม่ได้เรายอมไม่ได้
ใจเย็นดิ เฮ้ย แต่ เอ้าเราก็แค่อันนี้เองมันมัน
ปีเตะอาสิ
เออพีคลิกพีคลิกพีคลิก
อะไรวะ อะไรวะเกลียนเราอีกโอ้ แล้วไม่เล่นด้วยอะ
เป็น
ปองมันเดือดร้อน
อ้าว
What the fuck Dude
เลย
I hate this
เป็น
เย้กลับ
เพื่อนมึง
มูฟ
มาแล้ว
กู
ArmTSS
โอ้โหเจ็บใจว่ะดีนายแม่งเลยไหมเนี่ย
ใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็นครับอืม
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ใครเป็นวะใครเป็นวะ
เราเราเรา ผมดูเท่าไม่ถึงการครับ
รู้เท่าไม่ได้การ
ผมรู้เท่า
สิ
<laughs> ไม่ใช่
แต่ใครเป็น
เขาได้ทีเดียว
ซอมบี้
ฆาตกร มาแล้วซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้ว infection
yes เอามีน็อตมีน็อตหลุดกดใหม่กดใหม่มีน็อตหลุดมีคนหลุดมีคนหลุด
มีคนหลุด
มีน็อตมีน็อตกดไมค์กดไมค์กดไมค์มีน็อตมีน็อตมีน็อตเป็นเครื่องจักรเหรอครับ
เดี๋ยวยัง
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่มีคนหลุดมีคนหลุดอีก
ฮะ
มีคนหลุดอีกแล้ว
ฮะ
<laughs>
พี่หลุยแก้ว
What
What has quit <laughs>
มีคนหลุด
โอ้มาใหม่แล้วเอ้ย
โอเคไม่อันนี้ไม่มีใครหลุดโอเคพี่
ใครหลุดแล้วแต่ถ้ามีคนรีบเดี๋ยวผมจะตามไปฆ่าถึงบ้านเลย
<laughs> เดี๋ยวหลุด
แล้ว ไอ้
ไม่ไม่ไม่ต้องกดใหม่ไม่ต้องกดใหม่ไม่ต้องกดใหม่
ไม่ต้องกดใหม่ไม่ต้องกดใหม่ไม่ต้องกดใหม่ <laughs>
เฮ้ย
จบเลยว่ะแบบ
ดิดเลยดิดเลย
What
คลิกด้วยมัน
พี่ตังพี่ตังมานี่หน่อยพี่ตังมานี่หน่อยพี่ตังมานี่หน่อยอยู่ตรงนั้นพี่ตัง
อะอะไรครับอะไรครับอะไร
พี่ตังไปอยู่ตรงนั้นดิ
no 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 ไม่เอาแล้วไม่เอาในคลิป
โอ้เฟรก
ไม่เอาในคลิปเอาใหม่ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
มา
เอาคอนเทนต์เหรอเอาคอนเทนต์
คอนเทนต์เหรอคอนเทนต์คุณภาพ
ใครตัวบี้
คอนเทนต์คุณภาพ
เยี่ยมกดไม่ติดว่ะ
เข้ามา
คุณภาพเย้กดไม่ติดฮะ
<laughs> แตกหนึ่งว่ะทุกคน
อยู่เดท
มีอะไรเป็นอะไรเฮ้ยใจเย็นเซเดอร์
แตกหนึ่งว่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงผมอย่าเพิ่งยิงผม เฮ้ยซอมบี้มา
ก็เราไม่ได้อะก็เราออกเองอะ
<laughs> ซอมบี้ เอ้าเราผิดเลยเราแค่เราโดนจากข้างหลังเหรอหรือยังไงวะ
อ้าม
โอ้ย shit shit hey hey I help you โอ้กูติ้ง
เราก็แค่ เราก็ พี่ตังมาจากข้างหลังเหรอวะผมแค่กดกดให้พี่ตังตกโลกแค่นั้นเองมันผิดอะไรวะ
เฮ้ยมีน็อตมีน็อตเป็นมีน็อตเป็นมีน็อตเป็นมีน็อตมีน็อตเป็นมีน็อตเทปตัว
ได้ป้อง
ระวังหลังให้หน่อย
เฮ้ย
อ้าวตกโลกไม่ตาย
อุ้ยอุ้ยกูติ๊ก
เบรก
เป็นคน
ใช่
เบรกเบรกเบรก
ติดเชื้อ
โอ้
ไปไป ไป
เอ้ากูเต้อยู่แล้ว
เป็นอะไรวะป้องเสียงดังจัง
ผมรู้สึกผิดที่ทำให้เพื่อนผมตายเพราะฉะนั้นผมก็จะตายตามเพื่อน
อืมอะไรวะไม่มีใครตายว่ะ
โอ้
เอ้าเฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยป้องอยู่แบนครับ
ป้องยูแบด <laughs> เฮ้ยคนสุดท้ายมาอยู่ข้างล่างหรือเปล่า แยกย้ายไม่ทันแล้ว
ดีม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 
อย่างเจ๋งอ่ะทุกคนโอ้โห
ชนะ
เฮ้ย
จบ ชนะว่ะ เอาไปอยู่มั้ง
อ่า อันนี้มั้ง
กูจะสร้างทันไหมว่าประเด็นอ่ะกูจะสร้างทันเชื่อหรอกกูจะสร้างทันไหมแหละ
ไอ้ <laughs> บิดเฮ้ยถ้าครั้งนี้มีน็อตเทลิบิดได้ที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
เออ
เราจะทำยังไง
เออฆ่ามันทิ้งเลยผมขอโทษนะมีน็อตผมขอโทษนะมีน็อต
แบนแบน แบน แบนออกจากดิด <laughs> ว้าเฮ้ยมีคนเดาถูกว่าจะดิดโอ้โหสวยสวยเดาดีเดาเก่งเก่งเก่ง
ไม่มีใครรู้เลยกำลังทำอะไรอยู่เออมันไอจริงส่วนที่สำคัญแค่อยู่ข้างล่างเว้ยส่วนข้างบนไม่ต้องสนใจมันไม่มีอะไรจริงๆเว้ย
We are the best of the
ดิดทุกเกม
year ตกแต่งทีหลัง
<laughs>
ก็ต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีไม่ร้ายแน่นอนว่า
ไม่จริงอู้โอ้
ก็จริง
my god อู้เจ๋งอะ
คน
ไม่บอก
ไอ้ซันเนอร์เรียม
เด็กอย่ารู้เด็กอย่ารู้ เด็กห้ามรู้
เป็นไงทุกคนดูข้างล่างสิดู
ไม่ใช่
เอาพูไปเลยเอาพูพูไปเลย
ข้างล่างทุกคนดูข้างล่าง ดูข้างล่างก่อน มันมีอันนี้อยู่
โอ้ my god
ก่อนอุ้ย
<laughs> มันมีอันนี้อยู่เห็นไหม
อุ้ย เดี๋ยวอีกประมาณสักสิบนาทีเดี๋ยวไป
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
เป็นนมเทออกมาไงครับน้อง
อ๋อ
อ๋
โอ้
อ๋อ
อ๋ออุ้ย
อ
legendary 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 โอ้โห
อีปิ
เอาให้กูเอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
legendary ว่ะ confirm vote legendary
ๆอ่า
Solar fucking
เทกูมองเป็นรูปเหี้ยอะไรวะ
อันตี้ที่รัก
เฮ้ยกูมองเป็นรูปเหี้ยอะไรวะ
เอ้ยอันนี้ ให้ซุปเปอร์พู
เอ่อเอาเนี้ยเอา super poop ไปเลย
มีนักจู
อันนี้คืออะไรเนี่ย
Legendary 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 Legendary
ไม่ no not legendary เอา
อย่า
อ่ะ super poop ไป
ให้ Super Poop ให้ Super Poop Super Poop บ๊ายบายแล้วเจอกัน
<laughs>
เอ่ม
เฮ้ย
เอ่มเอ้ย
นี่อะไรฮะ
เอ้
ให้มองเป็นจุก
อันนี้อะไร
ยอะไรอ่ะ
นมใช่ไหมโอเคไปแล้วกัน
อ๋อเข้าใจแล้วเป็นจุกนมเด็ก
โอเค
ไม่
good
อ๋อ
ก็ไม่ใช่อ่ะ ก็ไม่ใช่อ่ะ
good good
อ่า
อันนี้อะไรอะ
นมแบน
เอ่ม
Super Poop
เฮ้ย
เอาโอเคไปแล้วกัน
สู้ปู
โอ้ยมองเป็นรูปนมได้แล้วกัน
เออ นมใส่น้ำแข็ง
<laughs>
แล้วจูบี้แล้วมาป่วนบ้านนายสักนิดหน่อยนายเห็นปะนายเห็นรูตรงนี้ปะเนี่ยเรามาป่วน
กอดปิดกอดปิดกอดปิด
เอาเอา super poop
บ้านนายเนี่ย
กอด
ไปเลย
อุตส่าห์ทำลายเลยเนี่ยตรงเนี้ยเรา
ปิด กอดปิด
เราอุตส่าห์
กอดปิด
ใครใครใครมีบิดใครมีบิดเข้ามาไอ้นี่นะ
ปุ๊บ Super Poop เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยโอ้
เอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
Legendary Legendary
เอา super poop ไป not not
Legendary
ไม่ใช่ไม่ใช่
Oh my god
เอา no
Oh my god
เจนเดอ รี่เหรอ
Oh my god Oh my god Oh my god อะไรอ่ะ
โอ้ยโอเคโอ้พูดไปพูดไป
มัน
อ่า
เหมือนโดนก๊อป
คือหน้าคน
โอเคให้โอเคให้โอเคให้โอเค
ยังไง
เออไอโอเค
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
What the fuck
legend legend legend
อะไรเนี่ย
Super Poop Super Poop Super Poop Super
เจ็ด
legend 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 legend
Poop Super Poop Super Poop
ใคร ใครมี the bit อยู่ในใครมี the bit อยู่ใน super poop อย่างเดียว
อย่ากระโดด อ่านป้าย
โอ้จะได้พู
Legendary Legendary
เอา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 พูไปเอาพูไป
Legendary Legendary ว่ะโอ้
โอ้
Oh my god
ใครบอกว่าเป็นลูกเขา
เซนเนอร์เซนเนอร์ทำลาวาว่ะให้ Legendary ข้อหาอยู่ข้างบ้านให้
พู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 
Legendary ข้อหาอยู่ข้างบ้าน
legendary legendary
เขาไฟ
ผมมาผมมาป่วนบ้านคุณด้วยขอบคุณมาก Legendary Oh my god
แต่ legendary ทุกคน
โอ้โห legend
โอ้ย
ไม่ได้นะเว้ย
let's go
อันนี้ก็รีเจนอย่างเดียวเลย
โอ้
<laughs> อย่างแจ่มมาเนี่ย
ตกที่สี่เลยพวกมึงนี่ไม่ยอม legendary
โอ้
<laughs>
แม่ง
หยุดหยุดทุกคน
ได้
อ่า
ตอนนี้หยุดหยุดหยุดว้าวพี่ว้าวออกมาก่อนพี่ว้าวออกมาก่อนพี่ว้าว
อะไรวะเนี่ย
พีวับพีวับพีวับแอปพีวับแอปพีวับแอปพีวับด่วนเกมอื่นเกมอื่น
ออกมาก่อน
อ่ะ
อ้าววัด
what
วัด
What
โอ้โห
โอเคนี่ตาสุดท้ายละถ้าจบตานี้ไปละ
what what ไปละตายอ่ะ
สรุปคือ คืออันนี้อยากเบสบอลเอาพี่ไม่ทันแล้วผมจะไปแล้วไงก็เลยเล่นสกายวอลหน่อยละกัน นะแล้วก็คนดูก็ขอมานานแล้วเพราะฉะนั้นก็
เรียกคนดูดีกว่าโอ้คนเล่นในเกมดีกว่า
sharp สี่พอสามสวย sharp สี่พอสาม sharp สาม
กำวันนะควรเราต้องถือ ender pearl ไว้ในมือจะรอด แม่ง
ชื่ออะไรครับ
มาถึงใครอ่ะพี่
ครับ
<laughs>
บอมค่ะ มีนัทดัตเคียวมีเฮ้ย เออ
มีน็อตเขาเก่งกันไป
เอ้ย
เรียบร้อยมีน็อต โอเคผมดิสละผมดิสละไปละไปทุกคนเจอกัน
よろしくね。